여기가 이나즈마 대부호의 저택인 거야? 생각보다 조그만데?
ที่นี่คือที่พักอาศัยของตระกูลใหญ่ของอินาซึมะงั้นหรอ ดูไม่ได้เวอร์วังเหมือนอย่างที่คิดไว้เลยนะ อ๋อ ก็เหมือนเคยเห็นเสียบเทมเพิลมาแล้วอ่ะนะ
카미사토 저택에 온 걸 환영해.
ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์คามิสโตะนะคะ
아가 씨께서도 너희를 기다리고 계셔.
แขกผู้มีเกียรติทั้งสอง คุณหนูรอทั้งสองท่านมานานแล้วนะ
네가 맨날 말하던 그 백로공주 는 어디 있는 데?
องค์หญิงกระเด็นขาวคนนั้นที่พูดถึงมาโดยตลอดสินะ เธออยู่ที่ไหนกันล่ะ
병풍 뒤?
ข้างหลังบ้านนั้นงั้นหรอ
<laughs> 야시로 봉행의 장녀로 서
ในฐานะคุณหนูใหญ่แห่งสำนัก
아야카 아가씨는 보통 이렇게 손 님을 맞으 셔.
ยาชิโร่แล้วโดยปกติคุณหนูคามิสโตะมักจะรับแขกด้วยวิธีนี้
야시로 봉행 100년 전통의 풍습이니 양해해줘.
พูดได้เลยว่าเป็นธรรมเนียมที่สำนักยาชิโร่สืบสานมา100 ปีแล้ว โปรดยกโทษให้ด้วย ก็เข้าใจได้อยู่
고귀하신 백로공주잖아.
ก็เป็นถึงองค์หญิงกระเด็นขาวผู้สูงศักดิ์นี่นา
바다 건너 오시느라 고단하 셨을 두 분 께
ทั้งสองท่านเดินทางเข้ามาข้ามมหาสมุทร
이렇게 밖에 인사드 리지 못하는 점
และผ่านการเดินทางที่แสน เหน็ดเหนื่อยมาถึงคฤหาสน์แล้วก็ยังจะมาเจอสถานการณ์แบบนี้อีก
부 디 용서해 주세 요.
ต้องขอโทษด้วยที่เสียมารยาท
두 분이 오시기만을 기다렸어요.
ฉันตั้งตา
토마의 전언을 통해서 두 분 께 시 국을 바 꿀 능력이 있으시 단 걸
การมาถึงของทั้งสองโดยตลอด และหลังจากคำบอกกล่าวของเหล่าบอกเล่าของเทมะ
확신했 답니다.
ฉันก็เชื่อมั่นได้ว่าทั้งสองคนมีพลังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้
요즘 이나즈마 에 안수령 이 시행되 면서 백성의 염원이 멋대로 짓 밟히고 있어 요.
อินาซึมะในทุกวันนี้ภายใต้การนำของคำสั่งราวิชั่น ความปรารถนาของชาวเมืองกำลังถูกเหยียบย่ำ
야시로 봉행은
แม้ว่าสำนักยาชิโร่จะมีหน้าที่
쇼 군을 섬 기면서 도 업 무상 백성과 가장 가까운 편이죠.
รับใช้โชกุน แต่เนื่องด้วยหน้าที่ของตัวเองที่เป็นฝ่ายที่ต้องใกล้ชิดกับความเป็นอยู่ของชาวเมืองมากที่สุด
봉행의 권력 은 백성 들의 신뢰에서 비롯되 는데
พลังของสำนักนั้น มาจากความไว้วางใจของชาวเมือง
이런 상 황을 좌시하 고서
ถ้าเพิกเฉยต่อสถานการณ์นี้แล้วจะนอนหลับได้อย่างสบายใจได้อย่างไงกัน
어찌 편히 잠이 오 겠어 요. 여행자님, 그 능 력으 로 절 좀 도와주 세요.
นักเดินทางให้ฉันยืมพลังของเธอด้วยนะ
그럼 분 명
ว่า พวกเราจะต้องฉันแค่มาพบกับโชกุนไรเดนนะ
그 정도로는 안 될 거 라 고 말씀드 렸 잖아요, 아가씨.
ฉันบอกแล้วไงคุณหนูว่าทำแบบนี้ไม่ได้ผลหรอก ฉันขอตัวก่อนนะ
잠시만요.
ชัชชิมันโย
아직 가지 마세 요.
รอเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปสิทำไมหรอ
라 이덴 쇼군과 연결해드릴 게요.하 지만 그 전에
ฉันจะ ช่วยแนะนำเธอให้กับโชกุนไรเดนให้แต่ก่อนหน้านั้นเธอต้องช่วยให้ฉันเติมเต็มความปรารถนาให้สำเร็จ3ข้อ
세 가지 소원 을 들어주셔 야 해요.
무 슨 소원?
ก่อน ความปรารถนาอะไรงั้นหรอ
신의 눈을 잃은 세 사 람에 관한 건데
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่สูญเสียวิชั่น3 คนน่ะ
만나보시 면 알 거예 요.
เมื่อเธอได้เจอกับพวกเขาบางทีอาจจะสามารถเข้าใจได้เอง ฟังเรื่องเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับ3คนที่สูญเสียวิชั่นให้ฟังนะคะ
마을을 지키는 무인, 과거 안수령 을 집 행했던 무사, 그리고 천하제일을 꿈꿨 던 검 객, 맞 지?
ซามูไรผู้พิทักษ์หมู่บ้านซามูไรที่เคยทำตามคำสั่งราวิชั่น และนักดาบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเป้าหมายที่จะอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหม
네, 그 분들 을 최대한 도와주 세요.
ใช่แล้ว โปรดช่วยให้พวกเขาสุดกำลัง
전 여기서 기다리고 있을 게요.
และฉันจะรอให้พวกเธออยู่ที่นี่อ่ะตกลงก็ได้
그럼 부 탁드려 요.
<laughs> ยังก็รบกวนด้วยนะ
힘내, 친구.
สู้ๆนะเพื่อน quest ยาวมากให้ตายเถอะ
어디 보자. 아 야카가 말 한 그 사람이 어디 있 지?
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ คนที่อายากะพูดถึงอยู่ที่ไหนกันนะ
뭐 하시는 건가? 잘 살다 가
นี่คุณทำอะไรอยู่
갑자기 왜 떠난다 는 게 야?
อ๋ออยู่มาตั้งหลายปีแล้วทำไมอยู่ๆถึงนึกจะ จากไปล่ะ
맞네.
ใช่แล้วพวกเรายังไม่ได้เตรียมใจเลยนะอยู่ๆก็ได้ยินเรื่องแบบนี้
마음의 준비 도 안 됐는 데 갑 자기 이렇 게 떠나겠 다니. 아이들은 아직
พวกเด็กๆยังรอให้
자네가 데리고 나가서 놀아주길 바라고 있네.
ยังให้รอให้คุณพาพวกเขาออกไปเที่ยวเล่นอยู่นะ
제 발 다시 한번 생각해주 게.
ขอร้องล่ะช่วยคิดให้ดีอีกทีนะ
저 사 람이 아야 카가 말 한 사람일 거야.
อ๋อนั่นเป็นคนที่อายากะพูดถึงหรือเปล่า
가서 한 번 보자.
พวกเรารีบไปดูกันเถอะ
당신이 테지마지? 갑자기 왜 여 길 떠나려는 거야?
คุณคือเทนจิมะใช่ไหม ทำไมอยู่ๆถึงอยากจะออกไปจากที่นี่ล่ะ
나
ฉันเหรอ
떠나야 할 이유가 있다기 보다 는
ถ้าถามว่าทำไมถึงไปจากที่นี่แล้วในอีกแง่หนึ่งก็คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่
내 가 왜 여 기 남아 야 하는지 모르겠 네.
คุณอยู่ที่นี่นานแล้วนะ
그래.
ใช่แล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ฉันควรที่จะอยู่ต่อไป
하지 만 그게 여기 머물러 야 할 이유는 못 돼. 30 년 전
ทำไม 30 ปีก่อนฉันถึงมาอยู่ที่นี่และทำไมฉันถึงไม่อยากไปจากที่นี่ตลอด
내 가 왜 여기로 왔을 까? 또 30년 동 안
30 ปีที่ผ่านมา
내 가 왜 이 모든 것 이 기억 나지 않아.
เรื่องพวกนี้ฉันจำ มันไม่ได้และ
신의 눈을 빼앗긴 후
หลังจากที่ถูกขโมย vision ไปก็ดูเหมือนว่าฉันจะ
많 은 일을 잊 은 것 같 네.
ลืมเรื่องต่างๆไปหลายเรื่องเลยนะ
전에는 이곳 에 머 물고 싶 었으 나 이제는 그런 집념이 없 어졌으 니
เมื่อก่อนอยากจะอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้เพื่อความต้องการนี้มันหมดไปฉันก็
떠나서 돌아다니 는 것도 괜찮 을 것 같아.
คิดว่าออกไปเที่ยวเล่นบ้างก็คงดี
마 음은 아 직 공 허하지만 말 이세.
แม้ว่า ในใจของฉันจะรู้สึกว่างเปล่า
그렇구나. 그럼 우리 가 여기에 머물러 야 할 이유 를 찾 아주면
เป็นแบบนี้นี่เองนั่นหมายความว่า ถ้าพวกเราช่วยหาเหตุผลให้การอยู่ต่อได้
안 가도 되는 거 네? 그 치?
คุณก็จะไม่ไปใช่ไหม
근데 본인이 다 잊어버 린 걸 무슨 수로 해결 한담?
แต่ว่าแม้แต่คุณเองก็ยังลืม แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
<laughs> 다 시 기억 을 더듬 어 봐.
ลองพยายามทบทวนดูอีกทีไหม
뿅 하고 생각날 지도 모르 잖아?
ดูสิว่าพอนึกอะไรออกบ้างไหม
그러고 보니
จะว่าไปแล้วครั้งก่อนเขาเอาผลไม้ไปให้กับคุณ
지난 번 테지마 씨 한테 과일 을 가져다 줄 때
เทนจิมะเหมือนว่าจะเห็นว่า
일기 쓰 는 걸 본 것 같 구먼.
คุณเทนจิมะกำลังเขียนไดอารี่อยู่นะ
저한테
ฉันเคยทำแบบนั้นด้วยเหรอ
그 런 습 관이 있었나 요?
พูดจริงๆเลยนะฉันจำไม่ได้
솔 직히
แล้วนะ
잊고 말 고
เคยทำสิในตอนนั้นคุณ
그 때 자네가 흥미로운 것들을 적어두면
เทนจิมะ ยังบอกว่าต้องจดเรื่องราวที่น่าสนใจเอาไว้เผื่อไว้ใช้ในโอกาสสำคัญในวันข้างหน้า
나 중에 요긴하게 쓰인다 했었 지.
잘 됐다!
เจ๋วเลย
일기 장만 찾으 면 테지마 씨를 붙 잡을 수 있을 것 같아.
ถ้าหาไดอารี่เจออาจจะรั้งคุณเทจิมะไว้ได้ก็ได้นะ
우리가 근처에서 찾아 볼게.
พวกเราลองไปหาดูแถวๆนี้กันเถอะ
그럼 부탁하네.
งั้นก็รบกวนพวกเธอด้วยนะ
우린 일 단 마을로 돌아가
พวกเราเอาเรื่องของคุณเทจิมะไปบอกกับ
테 지마 씨 의 사정을 사 람들에 게 알리 마.
คนในหมู่บ้านก่อน
이게 테지마 씨 일기장 인 것 같아.
ดูเหมือนว่าจะเป็นไดอารี่ของคุณเทจิมะนะ
어디 보자.
ไหนขอดูหน่อยสิ
오늘은 마을 사람 들과 함께 은어 조림을 만들 었 소.
วันนี้ทำปลาเค็มตุ๋นแห้งกับทุกๆคนในหมู่บ้าน
서 툰 실력 탓 에 냄비를 태 워서 가 물치 조 림인 척할 수밖에 없었지.
ด้วยความซุ่มซ่ามจึงบัง เอิญทำให้หม้อไหม้ฉันจึงต้องแกล้งทำเป็นว่าฉันทำปลาเผาตากแห้งแทน
오늘은 물에 빠 진 아이를 구했소.
วันนี้ได้ช่วยเด็กที่ตกน้ำในหมู่บ้าน
친구 밤부 가 아직 물속에 있다고 하 여 오후 내내 고생 했지 만
เขาบอกว่า เบนดูเพื่อนรักของเขายังอยู่ในน้ำฉันงมหาในช่วงบ่ายจากนั้นถึงได้รู้ว่าเบนดูเป็นปูตัวน้อยที่เขาช่วยเอาไว้นี่เอง
건지고 나 서 야 밤부가 기르던 꽃 개라는 걸 알았 지. 오늘은 연을 날리다가 갑자기 줄이 끊어졌 소.쫓 아봤지 만 닿을 수 없다는 걸 알 고 자 리에 앉아 멀어지 는 걸 쳐다 만 봤 구려.
วันนี้ฉันไปเล่นว่าว เห็นแล้วอยู่ๆสายเชือกก็ขาดฉันวิ่งไล่ตามอยู่เรื่อยๆ จนพบว่าตามไม่ทันซะละ ก็เลยหาที่นั่งลงและดูมันลอยไปไกลๆไปเรื่อยๆ
그냥 다 소 소한 일 상을 적은 것 같은데?
มันจะเป็นเรื่องราวทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยนะ
아, 잠 깐!이 것 좀 봐!
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ดูตรงนี้สิ
오늘은 근처 감실에 가 서 기도하 며 오 래 머물 렀소.
วันนี้ก็ไปสวดมนต์ที่ศาลเจ้าใกล้ๆอีกแล้ว นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่นาน
당신이 준 부 적은 색이 바랬 지 만
เครื่องรางที่คุณให้ไว้สีจางลง
나한 텐 여 전히 가 장 소중한 것 이라오.
นิดหน่อย แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของฉันอยู่ดี
아, 유용한 정보 같 아.
รู้สึกว่า จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก
감실에 가 서 살 펴보자.
ไปดูที่ศาลเจ้ากัน
아, 이게 테 지마 씨가 말 한 부 적인가 봐.
ว้านี่คือเครื่องรางที่คุณเทจิมะพูดถึงสินะ
근데 색도 그 렇고 디 자인도 그 렇 고
ดูเหมือนว่าสิ่งของของเด็กผู้หญิงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าเป็นรูปแบบ
여자 것 같단 말이 지. 테지마 씨가 계속 지 니고 있었 다면 아마 그의 원소의 힘이 남아있을 거 야.
ถ้าคุณเทจิมะถือไว้ตลอด บางทีอาจจะมีพลัง
이 걸로 뭔가를 알아낼 수 있을까?
งานธาตุของคุณเทจิมะหลงเหลืออยู่ก็ได้ สามารถใช้สิ่งนี้ทำอะไรได้บ้างนะ
찾았다! 테지마 씨가 자주 오는 것 같아.
เจอแล้วคุณเทจิมะจะ ต้องมาแถวนี้บ่อยมากๆแน่ๆ
흙이 파헤 쳐진 흔적이 있 어.
มีร่องรอยของ ดินที่แยกออกหรือว่าคุณเทจิมะจะฝังสมบัติ
여 기에 무슨 보물이라 도 숨겨 둬서 계 속 머물 렀던 걸 까?
ไว้ที่นี่แล้วก็จะถูกเก็บไว้ตรงนี้ตลอด
테지마 씨가 여기서 30년 동안 지켜온 보 물이라면
สมบัติที่มีค่าพอที่ให้คุณเทจิมะเก็บรักษาไว้ที่นี่
분명 엄청난 걸 거야.
เป็นเวลานานถึง 30 ปี
빨리 파보 자.
จะต้องสุดยอดมากแน่เลยล่ะ รีบขุดขึ้นมากันเถอะ
이건
นี่คือจดหมาย
편 지?
กระดาษจดหมายเหลืองแล้วนะ
편 지지가 누렇게 변한 걸 보니까
เหมือนเขียนไว้นานแล้วล่ะ
되게 오래 된 것 같은데? 콘다 마을.
ถ้าเรา
콘 다 마 을.
พลัดหลงกันในสงครามครั้งนี้ เธอคงต้องไปรอฉันที่หมู่บ้าน
익숙한 이름인 데? 어디 더라?
โคนะนะ เพราะว่าที่นั่นเป็นที่ปลอดภัยที่เราอยู่ หมู่บ้าน ชื่อนี้ดูคุ้นหูนะที่ไหนกันนะ ก็ที่นี่ไงล่ะ
에?
เอ๊ะ
그러니까 테지마 씨 는
งั้นก็แปลว่าจริงๆแล้ว
여기 서 누군가를 기다 리고 있던 거야?
คุณเทมะคนนั้นอยู่ที่นี่เพื่อรอคนงั้นหรอ
하지만 30년이나 지났는데 아직도 못 만난 건가?
แต่ที่ผ่านมา30ปีแล้วนะยังไม่เจออีกหรอ
어쨌든 이 것들은 일 단 테지마 씨 에게 돌려주 자.
อย่างงี้ซะก็เอาของพวกนี้ไปคืนให้กับคุณเทจิมะก่อนก็แล้วกัน
맞아.
ใช่แล้วล่ะ
이 일기의 필 적은 확실히 내 글 씨군.
ในไดอารี่มันเป็นลายมือของฉันเอง เครื่องรางและจดหมายก็น่าจะเป็นของฉันด้วย
부 적과 편 지도 위에 쓰 인 내 용 은 기억이 안 나지 만
แม้ว่าสิ่งที่เขียนไว้บนนั้นฉันจะลืมไปหมดแล้วก็ตาม
여기서 누군가 를 30년간 기다려 온 건
แต่ว่าฉันน่าจะรอใครสักคนอยู่ที่นี่มา 30ปีแล้วจริงๆนั่นแหละ
확 실해 보 여. 그동안 난 매일 흥미로 운 일 들을 기록 한 모양 이군.
ในช่วงเวลานี้ฉันเขียนสิ่งที่น่าสนใจทุกวัน เพื่อให้ในวันที่ฉันได้พบกันอีกในอนาคตฉันจะเล่าให้เธอฟังเรื่องราวที่ผ่านมาตลอด 30ปีนี้
그녀와 재회했 을 때 30 년간의 세월을 들려주 기 위해서 말이 지. 그간 참 많은 일이 있 었구 나.
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เวลาผ่านไปเร็วมาก
시 간 참 빨 라.눈 깜짝할 새
ผ่านไปเพียงชั่วพริบตา
왜 이렇 게 중요한 걸 잊은 걸 까?
ทำไมฉันถึงลืมเรื่องสำคัญเรื่องนี้ไปนะ พอคิดดูแล้วหลังจากที่ถูกแย่งวิชั่นไปฉันก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นว่างเปล่า
곰 곰히 생각 해보 니 신의 눈을 빼 앗긴 후 나 자신을 잃어버린 기분이었던.
것 같 사랑도
ทั้งความรักและความ
아쉬 움도
อาลัย
그녀와 관련 된 모든 게 사라 졌어.
เรื่อง ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอต่างก็หายไปหมดสิ้นว้ายรู้สึกเศร้าจัง
그렇게 슬픈 것 같지는 않네.
ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ค่อยเศร้าสักเท่าไหร่นะ
결국 난 그녀가 누군지 잊었 잖 아.
อันที่จริงแล้วฉันก็ลืมไปแล้วหรอกว่าเธอคือใครหน้าตาเป็นยังไงเสียงของเธอและเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง
그 녀의 얼굴 도 목 소리도 우리의 추억 까지도
ฉันกับเธอเป็นยังไง
모든 게 기억 나질 않 아.
ฉันก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
마치 그녀가 원 래부터 내 곁 에 없던 것처럼,
มันเป็นเหมือนกับว่าเธอไม่เคยปรากฏ ตัวข้างกายฉัน
마 치 이 세월이
ช่วงเวลาหลายปีนั้นเป็นเหมือนกับ
흐릿 한 꿈에 지나 지 않은 것처럼.
ห้วงแห่งความฝันที่เลือนลาง แล้วยังจะจาก ไปอยู่หรือเปล่า
아니, 반평생을 기다렸 으니
ไม่แล้วล่ะ ฉันรอมาเก็บทั้งชีวิต
계속 기 다려보 겠네.
รอก็จะรอต่อไปนั่นแหละ
다만
แต่ว่าหากเธอจะ
만났을 때 이름 조차 부르지 못 한다 면
แล้วกลับ มาเรียกชื่อเธอไม่ได้
그녀가 슬퍼하 지 않을 까?
เธอจะต้องเสียใจไหมนะ
이런 생각을 하 니
พอนึกถึงเรื่องนี้
확실 히 마음이 좀 아려 오는군.
ในใจของฉันก็รู้สึกว่า เสียใจขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ
이상해.
แปลกจังทำไมฉันจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำ
기억 도 안 나 는데 왜 이런 느 낌이 들 까?
ทำไมฉันถึงยังมีความคิดแบบนี้อยู่นะ
전에도 항 상 뭔 가 빠진 것 같고
เมื่อก่อนรู้สึกอยู่เสมอว่าในใจนั้นว่างเปล่าเหมือนกับขาดอะไรไป
공허한 느낌이 었어. 어쨌든
แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณพวกเธอนะที่ทำให้ฉันได้เจอกับเหตุผลที่จะอยู่ต่อไป
내가 여기 남아있을 이유를 찾 아줘 서 고맙 네. 여기 머물면 서
ฉันจะรอพวก
그녀를 기다려 볼 생 각이 야.
เธออยู่ที่นี่ต่อไป
테지마 씨는 별로 안 슬 프 다고 했는 데 왜 내가 다 슬픈 거 야?
ว้าย ถึงคุณทิจิมะ จะบอกว่าไม่ได้เศร้าแต่ ไม่รู้ทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้าจัง ฉันเองก็เหมือนกัน
역 시 아야카 랑 토마 말대 로 신의 눈을 잃으 면 염원과 관 련된 모든 것도 함께 사 라지나 봐.
ก็เป็นอย่างที่อายากะแล้วก็ คุณเทมะบอกจริงๆด้วย หากสูญเสีย vision ไป สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาก็จะสูญเสียไปพร้อมๆกัน
아까 테지마 씨가 그 랬던 것도 이 런 이유 겠지.
นี่เป็นเหตุผลที่คุณเทซิมะ มีสภาพเป็นแบบนี้ในตอนแรกสินะ
적어도 우리가 도움은 됐으 니.
อย่างน้อย ก็ถือว่าเราได้ช่วยเขาแล้วล่ะใช่ไหม
<laughs> 휴,
งั้นเราไปตามหาคนต่อไปกันเถอะ
이제 다음 사 람을 찾아 보자. 이상하다. 텐 료 봉행은 쇼 군의 직속 관할로 이나즈마의 치안 업 무를 총괄하 고 안수 령을 집 행한다고 들었는 데?
น่าแปลกจัง ได้ยินว่าสำนัก อยู่ภายใต้อำนาจของโชกุนโดยตรงและคอยดูแลกิจการที่เกี่ยวกับ กฎหมายและกฎระเบียบของอินาซึมะด้วย เรื่องคำสั่งและ vision ก็เป็นพวกเขานี่แหละที่คอยดำเนิน
왜 자기 동 료한테 손 을 댄 걸 까?
แต่ว่าทำไมพวกเขาถึงลงมือกับ พรรคพวกของตัวเองล่ะ
으이, 모르겠어.
ไม่เข้าใจเลยจริงๆเดี๋ยวนะดูเหมือนตอนนั้นมีคนทะเลาะกัน
어? 잠깐! 저쪽에 싸움 난 것 같으니까 일단 가 보자!
พวกเราไปดูกันเถอะ อะไรอ่ะ
그니까 이 번 달 구호식 량은 안 줄 생각이 냐?
ฉันถามว่าอาหารบรรเทาทุกข์ของเดือนนี้ ตกลงแกจะให้หรือไม่ให้
우리 가족 모두 이 식량 만 기다리고 있는데
พวกเราทั้งครอบครัวต่างก็รออาหารบรรเทาทุกข์อยู่
납득 할 만한 설명 없이 못 갈 줄 아시오?
ถ้าวันนี้ไม่ให้คำ อธิบายอะไรสักอย่าง แกก็ต้องอย่าหวังว่าจะได้ไปเลย
몇 번이나 말했잖아요. 그게 뭔지 모른 다고요.
บอกไปกี่ครั้งแล้ว ฉันไม่รู้เรื่องอาหารบรรเทาทุกข์อะไรนั่นหรอก
거짓말.
มันจะมาโกหกอีก
그건 사람 을 살리는 식량이지 너 희 무사들 배 나 채우라고 주는 게 아니라 고.
นั่นเป็นอาหารบรรเทาทุกข์ไม่ได้มีไว้ ให้กับพวกชาวซามูไร ใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะ
무사면 다야.
พวกซามูไรจะทำอะไรก็ได้งั้นหรอฉันจะไปฟ้อง
내 가 텐료 봉행 소에 가서 다 말할 거야.
อะไรนะ ฟ้องร้องเรื่องนี้กับสำนัก อาหารบรรเทาทุกข์หมายถึงอะไรกัน
넌 뭐야?
คุณเป็นใครเป็นพวกเดียวกับพวก
쿠로 사와랑 한 편 이야?
อะไรนะ คุโรซาวะหรือเปล่า
아, 아니야. 우린 그냥 지나가던 중이었 어.
ไม่พวกเราเป็นแค่คนธรรมดาที่ผ่านมา
싸우는 소리를 듣 고 와본 것뿐 이야.
ได้ยินเสียงพวกคุณทะเลาะกันก็เลยเดินเข้ามาดูนะคะ
그렇구나.
อย่างนี้นี่เองพอดีเลย
잘 됐 네. 너희 가 시시비비를 가려줘봐.
ช่วยเราจัดการเรื่องนี้หน่อยสิ
이 쿠로사와는 막부군 무 사야.
ซามูไรคนนี้
막부군이 이곳에 구호식량을 보냈는데 이자가 바 로 그 책 임자지.
คุโรซาวะเป็นทหารของกองอัศวินแห่งโชกุนซึ่งท่าทางของ กองทัพแห่งโชกุนได้แจกจ่ายอาหารบรรเทาทุกข์ให้กับคนในพื้นที่นี้แต่พวกเขา คือผู้ที่รับผิดชอบ
이전 엔 찾아가기만 해도 식 량을 주더니 이젠 갑자기 안 주겠대.
เมื่อก่อน ถ้าพวก เรามาหาเขาก็จะได้รับอาหารบรรเทาทุกข์แต่ตอนนี้อยู่ๆก็มาให้ซะแล้ว
분명 욕심이 나서 혼자 식량을 꿀꺽 할 생각 인 거야.
พวกเขาจะต้องโลภมากและคิด
하지만 우리 는 그 식량이 없으면 배 를 골른다고.
จะเอาอาหารพวกนี้ไปไว้กับตัว แน่ๆถ้าไม่มีอาหารพวกนี้พวกเราก็คงหิวตายแน่นอนเลย
우릴 생각해주는 사람은 아무 도 없어.
ไม่นึกถึงความรู้สึกของพวกเราเลยสักนิด
저 자는 양 심적인 사람인 줄 알았는 데
เมื่อก่อนก็คิดว่าเป็นคนดีคนหนึ่งแต่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนคนเลวเหมือนซามูไรคนทั่วไปนั่นแหละ
지금은 다른 무사 들처럼 나 빠 처먹 었다니 까. 어쩐지 신의 눈도 빼 앗기더라 니.
มิน่าล่ะถึงได้ ถูกยึด vision ไป
라이덴 쇼군 께서 통치하는 데 저런 사람은 필요도 없 는 거지.
สกุลไรเดนคงไม่ต้องการให้คนแบบนี้มีส่วนร่วมของการปกครองดินแดนสินะ
이 사람이 아야카가 말한 사람이었구 나.
ที่แท้ คนที่
근데 아야카 는 왜 이런 사람을 도 와주라 는 걸까?
อายากะ พูดถึง อ๋อนี่เอง ว่าแต่ทำไมอายากะถึงให้เรามาช่วยคนนิสัยแบบนี้ล่ะ
일단 쿠로사와라는 무사 한테 무슨 생각이 냐고 물어보 자.
พวกเราไปถามซามูไรที่ชื่อคุโรซาวะคนนั้นดีกว่านะว่าเขาคิดอะไรอยู่
구호식량? 난 그런 거 들어본 적도 없어.
อาหารบรรเทาทุกข์อะไรกันฉันยังไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะ
어디서 그딴 소문을 듣 고 날 협 박하는 건 지 웃기는 일이 군.혼 자 꿀 꺽할 구호 식량 같은 게 있으면 내가 지금처럼 가 난하겠어?
ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นไปฟังข่าวลือมาจากไหน ถึงคิดมาขู่ฉัน น่าขำ ถ้าฉันมีอาหารบรรเทาทุกข์ให้กินจะยากจนเหมือนใน ตอนนี้งั้นหรอ
지금 내 가족들도 다 굶어 죽게 생겼는 데
แม้แต่บ้านของฉันเองก็ยังไม่มีอาหารเลย
별일 없으면 비 켜.
ไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็ไปซะฉันมีเรื่องที่ต้องทำได้ยินมาว่าคุณสูญเสีย
난 할 일이 있으니까.
vision ไป
맞 아. 막부군 은 내 가 안 수령의 불만을 품고 업무 태도가 태만 하다고 하더군.
เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ คนของกองทัพแห่งโชกุนบอกฉันว่า
내가 라이덴 쇼 군께 죄송해야 한다면서
บอกฉันไม่ค่อยพอใจกับคำสั่งรับ vision จึง
내 신의 눈을 가져갔지.
ก่อเรื่องอยู่ตลอดและยังบอกกับฉันว่าเรื่องที่ผิดต่อโชกุนไรเดนก็เลยเอา vision ของฉันไป
에? 넌 안수령의 집행 자잖아.
น่าแปลกจัง คุณเป็นคนที่ทำหน้าที่ตามคำสั่งล่า vision
근 데 왜 안수 령에 불만 을 품었 던 거야?
แล้วทำไมถึงไม่พอใจกับคำสั่งล่า vision ซะเองล่ะ
그건
เรื่องนั้นพูดตามตรงฉันเองก็จำไม่ได้แล้วล่ะอ้าว
솔 직히 나도 기억이 잘 안 나. 전엔 매 달 어떤 일 을 했던 것 같 은 데
ฉันจำได้ว่าเหมือนในตอนนั้นมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้อง
지 금은 전혀 그럴 마 음이 없어졌어.
ทำ ประจำทุกเดือนแต่ว่าในตอนนี้ก็ไม่อยาก ทำแล้วล่ะ
기억이 안 날 뿐 아니라
ไม่ใช่แค่จำไม่ได้เท่านั้นนะ
뭔 가 찜찜한 느낌 도 들어.
ฉันยังรู้สึกอึดอัดใจด้วยกับเรื่องราวว่ามีใครบางคน
꼭 누가 나한테 빚이라도 진 것처럼.
ที่ติดค้างอะไรฉันอยู่
구호식량과 관련 있는 거 야?
เกี่ยวกับเรื่องอาหารบรรเทาทุกข์ไหมล่ะ
구호식량을 꿀꺽한 적 없다니까?
ฉันไม่
말했잖아. 만약 구호식량이 있었다 면 지 금처럼 힘들게 살 필요도 없겠지.
ได้ยักยอกอาหารบรรเทาทุกข์นะ พูดเหมือนเดิมนั่นแหละถ้ามีอาหารบรรเทาทุกข์ฉันก็จะ มีชีวิตลำบากเหมือนกันเหมือนตอนนี้หรอ
게다가 우리 집은 방 금 보물사 냥단에게 약탈 당했다 고.
และเมื่อกี้บ้านของฉันก็เพิ่งโดนกองโจรล่าสมบัติบุกเข้ามาปล้นอ่ะใช่แล้ว
참, 방금까 지도 보물사냥 단을 쫓 던 중이었 어.
เมื่อกี้ฉันวิ่งไล่กองโจรล่าสมบัติมาทางนี้แล้วจู่ๆก็ถูกขวางทาง
못 믿겠으면
ถ้าพวกเธอไม่เชื่อแล้วก็
너희가 가 서 보물 사냥단을 해 치운 다음 물어봐. 우 리 집에 구호식량 이란 게 있었 는지 말이야.
ไปสั่งสอนพวกกองโจรล่าสมบัติสักหน่อย แล้วก็ถามพวกมันดูสิสรุปแล้วบ้านของฉันมันมีหรือไม่มีอาหารบรรเทาทุกข์กันแน่
음, 거짓말 같진 않은 데.
รู้สึกเหมือนเขาจะไม่พูดโกหกนะ
그래도 확실하진 않으니 까 보 물사 냥단 사람한테 한번 물 어보 자.
แต่ก็ยังไม่แน่ใจไม่ได้ พวกเราไปได้จับกองโจรล่าสมบัติแล้วก็ถามเขาดูกันเถอะ
보물사냥단이 남긴 흔적을 따라가다 보면 찾을 수 있 을 거야.
ดูจากร่องรอยที่กองโจรล่าสมบัติทิ้งไว้แล้ว ก็น่าจะตามหาพวกเขาได้
멀리 가 기 전에 빨리 쫓아 가자.
อาศัยจังหวะที่กองโจรล่าสมบัติยังหนีไปได้ไม่ไกล พวกเรารีบตามกันไปกันเถอะ
형님, 오늘 수확이 나쁘 지 않은데요?
พี่ใหญ่ วันนี้ได้ของที่มาไม่เลวเลยนะ
우리가 턴 무사 집 들 중에 서 딱 한 집 빼고는 다들 부잔가 봐 요.
บ้านของซามูไรสองสามหลังที่เราไป ยกเว้นบ้านหนึ่งที่
이번 엔 대박 나 겠어 요.
จนสุดๆ ที่เหลือต่างก็มั่นคงกันทั้งนั้น คราวนี้ก็สร้างรายได้มหาศาลเลยล่ะ
이 정도는 아무것도 아니 야.
สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
우 리가 부자가 되기 위한 첫걸음일 뿐이지.
นี่เป็นเพียงก้าวแรกสำหรับพวกเราในการสร้างรายได้
오늘부터 너흰
ดังนั้นวันนี้
나랑 같 이 보물 사 냥계에 이름 을 널 리 알리게 될 거다.
ฉันก็จะพาพวกแกไปสร้างชื่อเสียงให้กับ ตัวเองในวงการโจรให้มีชื่อเสียง พวกเราดังก้องไปให้ไกล
형님, 멋지십 니 다.
รุ่นพี่สุดยอดไปเลย ฮะ
우아하 니
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นกองโจรล่าสมบัติที่พวกเราตามหานะ
쟤네가 우리 가 찾던 보물 사 냥단 인 것 같 은데
พวกเราไปสั่งสอนพวกเขาสักหน่อยดีกว่า
가서
젠장,
น่าโมโห
내 돈,
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะเงินของฉัน
그건 우리 가 개고 생하면서 훔쳐온 건데.
นั่นคือสิ่งที่พวกเราขโมยมาได้อย่างยากลำบาก
형님, 뭐라도 좀 해보 세 요.
พี่ใหญ่ รีบหาวิธีเร็วเข้า <coughs> เจ้าคนนี้
응,
ฉันว่าเธอเก่งไม่เบาเลยนะ
실 력이 나쁘지 않. 보 물 사냥단 에 들어올 생각 없나?
สนใจที่จะเข้าร่วมกองโจรล่าสมบัติไหมล่ะ
같이 크게 한탕 해보자고.
มาวางแผนการใหญ่กับพวกเรา บอกเรื่องของคุโรซาวะกับฉันก่อนดิ
쿠로사와?
คุโรซาวะ
아,
อ๋อ
생각났다.
นึกออกแล้ว
그자가 보내서 온 놈 들인가?
ที่แท้พวกเธอก็คือคนที่เขาส่งมางั้นหรอ
제스처 더 럽게 없 그 집에 들르는 게 아니었는 데.
สวยสวยจริงๆ ฉันไม่น่าแวะที่บ้านเขาเลย
쿠로사와 집 어땠어?
ในบ้านของคุโรซาวะเป็นยังไงบ้าง
식량 이 많았 어?
คงเต็มไปด้วยอาหารเลยสินะ
식량
อาหาร
없었어.
ไม่มีหรอก
집안도 난장판이었고
ในบ้านรกเละเทะ
정교 한 상자 하나가 있긴 했 는 데
ไปหมดดิ แล้วก็มีกล่อง
아 마 거기 에 보물 이 들어있 겠 지.
ที่ดูพิเศษอยู่กล่องนึง ฉันเดาว่าน่าจะมีสมบัติอยู่ในนั้นแน่ๆ
누가 볼까 무서워서 원래는 돌아가서 열어보려고 했는 데
ตอนแรกคิดว่าจะเปิด ทีละหลัง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะ มาเห็นเข้า
근데 어 차피 붙 잡혔으니 까
แต่ในเมื่อ ถูกพวกเธอจับได้
그냥 이 상자를 가져가 고 우릴 용서해줘.
ก็ขอใช้กล่องนั้นในการไถ่ตัวพวกเราแทนละกัน
어 때?
คิดว่ายังไงล่ะ
그래도 양심은 있 네.
ดูมีความจริงใจอยู่นะ
빨리 열 어봐.
งั้นก็รีบเปิดดูกันเถอะ
어?
ฮะ อะไรอะ
이건
นี่มัน
차용증?
ใบสัญญาแจ้งหนี้
게다가 엄청 많 아.
และยังมีอีกเพียบเลย
잡화점 아오 이 씨한테 빌린 것 같은 데.
ดูเหมือนว่าจะเป็นใบสัญญาแจ้งหนี้ของคุณ
와, 대 체 얼마 를 빚진 거 야?
อะไรนะ RO เหรอ RE ROE ที่ร้านค้าของชำโห เป็นหนี้เยอะแยะเลยแฮะ
아이, 대 체 어 떻게 된 거 지?
นี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่ พวกเรารีบไปถามที่
잡화점 에 가서 물어보자.
ร้านขายของชำกันเถอะ
너희는 이제 가. 우 리한테 또 안 걸 리게 조 심하라 고.
นี่จะไปไหนก็ไปซะ แล้วคราวหลังอ่ะ อย่าให้พวกเราจับได้ล่ะ
네, 감사합니다.
ได้เลย ขอบคุณนะเจ้านายน้อย
차용증으로 값을 치는 거니 까
เอาใบสัญญาแจ้งหนี้มาไถ่
결 국 우리가 돈을 번 거 아닐까 요?
ตัวพวกเรา ถือว่าพวกเราได้เงินหรือเปล่านะ
빨리 가기나 해.
รีบไปเถอะแก